วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ Platinum Fashion Mall นะคะ
ครับผม
อันนี้จะคุ้มมากเลย
ไปที่ไหนไปทุกที่ครับ เป็นเงาตามตัวครับผม
สวัสดีค่ะทุกค
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่
น ช่อง 100KG
ครับผม
ช่องที่ทำมาเพื่อกระตุ้นให้สาวอวบแบบพวกเราห้ามหยุดสวยนะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ Platinum Fashion Mall นะคะดี
ครับผม จ๋า
ก่อนอื่นเลยมีขอไปดูแปรงแต่งหน้าก่อน เพราะแปรงแต่งหน้าที่บ้านเยินมากไม่ไหวแล้ว
จัดไป โอเคจัดไปค่ะ
ไป เดินทาง ร้านจะอยู่ที่ชั้น 5 นะคะ
อืม
ที่นี่นะคะมีมายแบบชำนาญช่ำชองเพราะว่าแต่ก่อนมีไมายขายเสื้อผ้าอยู่ที่นี่นะคะที่ Platinum ช่วงนี้สงสารจังเลยอ่ะคนค้าขายที่นี่เงียบเหงามากเลยนะ
ครับ อืม จริง
ทุกคนมาเดินได้นะ ก็แค่ใส่แมสนะคะก็แค่เตรียมแมสมา
ถูกต้องฮะ ใช่ครับ
เนาะมีหน้ากากอนามัยมี face shield นิดนึงก็คือมาเดินได้
ถูกต้อง
เพราะว่าตอนนี้เนี่ย
ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจกันนะ
ใช่สงสารมากเลยล็อกแบบว่างคนว่างคนเดินแบบไม่มีคนเดินเลยนะคะ
ครับ
นี่ก็ถึงแล้วซอยที่เราจะเข้าไปกันนะคะ ตรงนี้อยู่กันที่ชั้น 5ออชาร์ดเหรอ
ตรงนี้เขา ออชาร์ดฮะ
ซอยออชาร์ด4อยู่ที่ชั้น 5 นะคะ ทุกคนชั้นนี้นะคะ นอกจากจะมีร้านลับที่มีไมจะพาไปดูแล้วเนี่ย ร้านอีกหนึ่งอย่างที่มีไมมาชอบมาดูมากที่สุดก็คือพวกร้านเครื่องประดับชั้นนี้ร้านเครื่องประดับจะฟินมากทุกคนนะคะ ยังไงลองเข้ามาดูกันนะคะ เดี๋ยวพาไปชมร้านกันเลยไป ถึงร้านแล้ว เดี๋ยวไปดูกัน
ใช่ไหมชอบใช้แปรงแบบไหนคะปกติ
คือข้างหน้าใช้หมดเลย รู้ว่าอะไรเหมาะกับอะไร อันนี้เป็นตัว อันนี้ก็ชอบเหมือนกัน ไว้ เขาเรียกอะไรอะ
คัดเบ้า
ไว้ไม่ใช่ ไว้ตัดโครงคิ้ว อันนี้ เดี๋ยวขอเวลาเลือกแป๊บนึงนะ
My way, 'cause that would be boring. Spend my last cent on cheese and champagne.
อุ้ยคนนี้ใคร
สวยเนาะพี่เนาะ
อุ้ย อุ้ยทำไมคิ้วดูแปลกๆทำไมดูตาดูแปลกๆมีสีชมพูด้วย
<laughs> วันนี้แบบก็มาซื้อแปรงไง แล้วก็เอามายังไง
เฮ้ยปกติไม่แต่งหน้านี่
ปกติไม่แต่งหน้าวันนี้สวย <laughs> อย่าแกล้ง
Having a real good morning. I'm just having a good
นี่ตัวนี้จะเป็นไว้ ลงแป้งที่หน้า ตัวนี้มีชอบมันชอบอารมณ์เล็กๆ จริงๆแล้วทางร้านจะแนะนำเป็นตัวนี้ถ้าจะใช้กับ blush on นะคะ แต่มีไมค์เป็นคนที่แก้มเยอะอยู่แล้ว แล้วจำกัดวงกว้างอะ่ะแต่เนี้ยจะใช้แล้วมันรู้สึก มันจำกัดวงได้ตามที่เราต้องการดี
อ๋อคือแบบไม่เลอะเกินไป
ไม่ เกินใช่ไม่เกิน แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่ใช้ในการ เขาเรียกอะไรนะ
อายแชโดว์
อายแชโดว์โอ้โห ช่างภาพรู้ได้ไงคะ พี่คะ อันนี้เขาเรียกแปรงอะไรนะ
ทาอายแชโดว์เหมือนกันค่ะแต่ว่ามันจะมีแบบงานคัดเบ้า
อ๋อ คือตัวนี้หลายๆคนอาจจะใช้คัดเบ้าอันนี้มีไมเอาไปใช้ ลงไฮไลท์ตรงหัวตาแล้วก็อันนี้มีไมเอาไปใช้เขาเรียก คัดขอบคิ้วเอาไว้ใช้แบบคัดคิ้วให้มันดูคมคมขึ้นได้ไปเพิ่มอีกอันนึงอันนี้ไว้แบบเก็บใต้ตาที่แบบต้องการเส้นที่มันเล็กนี่ ร้านเนี้ยคือไม่ได้เป็นร้านลับสำหรับแปรงอย่างเดียวคือกระเป๋าที่ใส่เครื่องสำอางนี่คือที่สุดมีตั้งแต่นี่จะเป็นเจ้าแม่มีตั้งแต่นี่เหมาะกับเดินทางไปต่างจังหวัดแบบน่ารักน่ารักเยอะมากแล้วก็อันนี้คือมีชอบมากเพราะว่ามันสามารถเรียงลิปสติกในห้องมีได้เลยฟองน้ำไข่ที่นี่ก็มีแล้วก็มีขาตั้งให้ด้วยจะได้กันชื้นซื้อแปรงแล้วก็จะมีที่เก็บแปรงด้วย นี่บางทีอย่างมีอะเวลาที่ทำความสะอาดแปรงเสร็จใช่ปะทำความสะอาดแปรงเสร็จในห้องน้ำอะต้องเอาแปรงอะวางตรงขอบอย่างเงี้ย
เขาเรียกว่าขอบอ่าง
ขอบอ่างวางอย่างเงี้ยผึ่งแห้งอะ เนาะซึ่งมันแบบเนี่ยดูดิอันเนี้ย work เนาะแล้วเราก็ผึ่งแห้งอย่างนี้ได้เลย ดีงามมาก อันนี้จะคุ้มมากเลยคราวก่อนมีไม่เคยซื้อไปด้วยเพราะว่าชอบตรงที่มันมีอย่างนี้ให้เนี่ยมีที่บ้านนี้แล้วก็หัวมันได้หลายหัวมากได้หลายแบบครบเลยครบเครื่องเลยราคาที่500กว่าบาทแต่คุ้มค่ะได้ทั้งที่ใส่แปรงไปแล้วก็แปรงเยอะเลยเนี่ยทั้งหมดนี่ มีให้เลือก
พี่คะเจอคนรู้จัก
อ้าวมีไม้สวัสดีครับมาซื้อเหมือนกันเหรอครับ
อ้าวชาลี
ยินดีด้วยสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มาซื้ออันนี้
ใช่ใช่ค่ะซื้อไปแต่งหน้าให้ภรรยาค่ะ โอเคไปก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยเจอกันนะคะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
ชาลีสามีเองคือนอกจากจะมีแปรงแล้วก็ยังมีพวกลิปสติกอายแชโดว์อีกเยอะเลยนะคะอายแชโดว์ตลับสวยจังเลยอ่ะ
อุ้ยฟุ้งฟิงมาก
ฟูมานี่ดูดิ พี่ฟอร์ดจะพามาดู ขนตาที่ชอบเบอร์ที่ชอบ ถ้าใครที่ปกติแบบไม่ค่อยติดขนตาหรือว่าเวลาติดขนตาแล้วดูเฮ้ยทำไมดูเป็นกันศาสตร์จังเฮ้ยทำไมดูแบบไม่เหมาะกับฉันเลยแนะนำให้เริ่มต้นด้วยขนตาแบบนี้เขาจะเป็นยี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อแบรนด์ของเขาเลยนะชื่อร้านเลย Anmax นี่ค่ะขนตาอันนี้เป็นของ Anmax นะคะ อันนี้คือให้ดูว่าวิธีการเลือกคือเลือกให้ด้านหน้าสั้นแล้วก็ไล่ระดับไปด้านหลังยาวแบบนี้แบบนี้เหมาะกับคนที่เพิ่งจะเริ่มติดขนตาเพิ่งจะเริ่มว่าเอ้ยตัวเองแบบอย่างติดอย่างนี้แล้วปกติไม่เคยรอดเลยมันดูเป็นกันศาสตร์ทุกทีก็ให้ลองเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ดูค่ะ แบบนี้ ติดดีติดสวย ได้เยอะกว่าฉันอีกอะไรเนี่ย
แปรงรองพื้น
แปรงรองพื้นแล้วอันเนี้ยคะ
บลัชออนค่ะ
blush on นุ้ยแปรงรองพื้นสวยจังเลยอะของใครยกมือขึ้น
ขอก็เองค่ะ
โอ้โหย แล้วใครจ่าย
คนจ่ายอยู่นี่
โอ้
อุ้ยมีสายเปย์มาด้วย
ย
จ่ายเองไม่มีคนจ่ายให้
ขึ้น IG ค่ะ ขึ้น TikTok ค่ะ ขึ้น Facebook ค่ะ
รับคนเปย์หนึ่งคน
แล้วของมีล่ะใครเปย์
นู่นไง
ครับผมไม่เคยเบื่อนะฮะคบกันมา10 ปีไม่เคยเบื่อเลยลั่งรอตั้งแต่ทำผมซื้อของไปไหนไปทุกที่ครับเป็นเงาตามตัวครับผม
แล้ววันนี้มากับอีกคนคือใครครับพี่
เสี่ยโอมนะฮะเสี่ยโอมนี่มาจากกระบี่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะต้องรอแฟนช็อป
รอได้ครับชอบอยู่เหมือนกัน
โอ้ย
ชอบร้าน
ใช่ใช่
A few minutes later.
มารอแฟนเป็นยังไงบ้างครับพี่โอม
รอได้ครับ
อ๋อชอบร้าน
ชอบน้องมุกชอบน้องมุกครับ
แล้วใครจ่าย
คนจ่ายอยู่
ชอบน้องมุกครับ
ถ้ามาแพลตินัมก็ต้องคิดถึงอาหารข้างบนที่เป็นฟู้ดเพราะว่ามาแต่ละครั้งก็ไม่เคยกินอย่างเดียวนะอันนี้คือแบบ ออเดิร์ฟเดี๋ยวต้องมีเบิ้ลที่นี่ข้าวหมกไก่ก็อร่อยอันนี้ข้าวหมกไก่ร้านใหม่เลยจิรพันธ์เพิ่งมาเปิดนะแต่ก่อนที่ตอนที่มีแม่อยู่ไม่มีมีแต่ร้านอิสลามแต่ตอนนี้น่าจะมีจิรพันธ์มาเปิดเพิ่มก็ลองมาลองชิมดูแล้วก็ข้าวขาหมูที่นี่คือเด็ดมากก๋วยเตี๋ยวที่นี่ก็อร่อยอร่อยทุกอย่างอ่ะของกินที่เนี่ยแล้วแต่ก่อนจะมีร้านข้าวแกงปักใต้อ่ะแต่วันนี้มิไม่เดิน2 รอบแล้วแต่หาไม่เจอไม่แน่ใจว่าวันนี้มิไม่มาอาจจะเป็นวันที่เขาปิดก็ได้นะคะอ้าวนี่มาอีกหนึ่งจานเนี่ยค่ะก็สั่งไว้เรื่อยๆมากันหลายๆคนเดี๋ยวแบ่งกันกินจะได้ชิมหลายๆอย่างเอามีอะไรอีกมีอะไรอีก ก๋วยเตี๋ยวน่องไก่ โอ้โหเลือดแบบจุกมากก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ ขอไปกินก่อนนะ ยังไงก็ ฝากกดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะคะกดไลค์ให้ด้วยกดสั่นกระดิ่งด้วยขอทุกอย่างเลยติดตาม TikTok มี๊มายด้วยเพจมี๊มายด้วยไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ